พี่น้องเออสวัสดีครับสับหน่อไม้ สดจากไร่ครับสวนแตน พวกน่ะเยอะแยะ
หุ่นเนาะเสียงเมียค่ะ
คือว่าไทยแต่ว่าเยอะแยะ เนี่ยอะไรวะ อ่า นี่ โอ้เหนียวมือหักก่อนเลยวะ โอ้ยเสียมสะใจดีเสียมไหม พี่น้อง เสียมนักนักตา ตับข้าวเดียว อ่ะ
สี่เอาสี่เอาโลด
พี่เอาไหม
<laughs> เมียสั่ง เสื้อกัน
เสียว เอาวะนี่
ก็หวานโทษโทษโอ้โห
ว้าย
ตัวคือบ่ขุดลงอีก
คุณคิดผิดหรือเปล่าให้คนนี้เป็นคนสับเนี่ย
มันต้องอันอยู่มันแห้งดินขึ้นมาต้องขุด
ฮะ
เหรอ
ด้วยเพื่อนมันจังหวาน พุ่นน่ะน้อยอยู่เพิ่งน้ำเผื่อซุ่มน้อยๆซับที่แม่เฮานำแน่
คิดผิดบ่ <laughs> คนบ่เคยสับมาใหม่
ซุ่มมันซุ่มแหลมๆซับที่แม่แน่เพื่อนที่ได้บ่ต้องมาตัดอีก
แน่บัดอันนี้เป็นเอาตำ
ก็คือเลยพี่น้องก็คือ
ซับซุ่มน้อยยาวๆน้อยๆที่แม่นำแน่เพื่อน
เอาแล้ว
รับจิ้มอยู่บ่
ใส่
แม่นจ้ะ
อย่าให้มันขึ้น
แกงได้ได้ล่ะนี่
อันแห้งๆ
หลายบ่มันน้อย
นี่
มันเล็ก
ยามบ่มีนะ
ไม่มันเล็กมันกินอะไรมันน่า
โอ้ย
ว่า
เดือนเมษาเฮ็ดแต่
เสียเมียหรือเปล่า เสียเมียหรือเปล่า
เสียงเนี้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะน้อยยาวๆสองไปทางพุ่นไปทางพุ่น
โอ้ยคือบ่เนาะ
คือ
มา
บ่ครึ่งเด้ซับได้ตั้งหลายแล้ว
เออ
เออ
เสียงมันบ่แม่นเบาเด้นี่
<laughs> เราเสียงกัน
เดี๋ยวกระป๋องเท่านี้มันจะพอไหมเนี่ยไอ้ที่เราใส่ไว้แล้วก็เยอะแล้วนะ ที่เราเอากองไว้ก็เยอะแล้วนะ
อ่อนๆเฮ้ย่
นี
เย่ตกน้ำพุ่นเด้อเพื่อนมันน้ำเหม็นเนี่ยน่ะ
เบิ้งกระป๋องเพิ่น
กะคุก็ว่าเนี่ยโอ้
กระคุเพิ่นกระแป๋ง
กระแป๋งเออคือ
ไป
วางไว้ก่อน
นู่นน่ะจิกุจิกินู่น
สองเขา
จิกุจิกิ
กูจะพี่โอ้ยอ่ะ
มา แต่ตัวว่าไทยวิดีโอเขาว่างเสียมเลยนี่ ญาติพี่น้องว่าเขากี่ไรนะ
โอ
พุ่น
้ โหล่ะเมียเสียวเสียว
เขาเคยไปฟิตเนสไปแลนลู่แลน ทำกระเจ้าเบิง
เออ
มันมีสาวหนึ่งเขาแลนออกกำลังกาย
เออ
เขาก็แลนข้างๆเนาะ ว่าคันกูสิเศร้าไว้กูสิอายผู้หญิงแท้ เฮาเกือบตาย
พี่น้อง
เช้าแบบเขาแล่นประจำไหมเขาสากไปแล่นนะ
เออ เออ
อยากอายเขาเด้คันสิเศร้าก่อน
บ่กล้าหยุด
15 นาที
เออ
20 นาที20เขายังแล่นสบายอยู่เจ้าของสิตายแล้ว กับ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
สู่ต่อ
สู้ต่อ
ประมาณ40 นาทีอ่ะ
ป๊าด
แต่ว่าเขายังยางออกเขาบ่ไหว
เนาะ
เขาวิ่งแต่คุณเดิน
สาวนั้นฟังเพลงแบบว่าเขาหุ่นดีเขาคล่องเขาแล่นนะ
คือเขาทำประจำอยู่แล้วเขาฟังเพลงเขาก็วิ่ง
เออ เออ
แต่ก็บ่ขายหน้าแห้งดอกน้อยนึง
40 นาทีก็ปานนั้นเรา20นาทีก็หอบแล้วล่ะ
คล้ายๆกับตอนนี้ล่ะคันบ่มีกล้องเขาว่างแล้วเสียม
พี่น้องเพิ่นใจเอาแล้วเพิ่นย้านพี่น้องว่าเพิ่นย้านพี่น้องว่าขี้ร้าย
ก็มาย่องนะ
<laughs>
ขยันทีบตกซุ่ม
คือปานนั้นล่ะพู้นล่ะหน่อบักใหญ่
อุ้ยเสียงแม่
โอ้ย
อุ๊ย
มันอ่อน อ่ะ
โอ้ย
อันนี้เดบ่เห็นสิน่ะนะ
จะกินอันอ่อนก็ละ ปานกินมันก็ละ
เอาไม่เอาเหรออันนั้นน่ะ
เสียงเมียนมาเปียงอยู่เนี่ย
เราจะได้เถียงได้ยังไง ว่า
นี่มานี่
บอกเขาซี่พุ่นน่ะ เออ
เอาแต่ละปีว่าเอาไว้ให้มันเป็นลำบ่
บ่ค่ะ
มีกำหนดบ่
ไม่
เขาเอาไว้ซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ก็ต้องจงไว้ไม่ใช่เหรอ
บ่เดี๋ยวเราสิจ่งไว้เอง
ไปปลายฝนเหรอ
อืม
ใช่มันจะมี
วางไว้นี่ล่ะค่ะ
เก็บเบิดบ่อยังนี่
ตอนนี้เอาอันนี้
หนูกัดยอดมันพี่น้องหนู เมื่อนั้นมาใส่เบ็ดอยู่นี่ล่ะพี่น้องหนูมันแล่นเสียมอยู่
โอ้
เดี๋ยว
กลนลงดินเด้อเพื่อนนอนนี่ เออมันจะอ่อน เขาเอิ้นหน่อนางดิน
เออนั่นน่ะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ่ เฮ็ดคือเมียบอกล่ะมันสิดี
หาได้แตะหน่อไม้
นั่นน่ะนั่นน่ะอ๋อ
หาได้แตะหน่อไม้มันแล่นหนีบ่เป็น
เอาบ่นั่น นอนนึงนั่นเอาแม่นั่นน่ะ
ไป
เดี๋ยวจังไปเก็บเอาที่เขาเอาทิพย์ไว้นี่
ได้แกงเด้อ
คนก็คือประเทศก่อนยังมาเก็บเอา
มันจะวางอีกแล้ว
เรื่องพลังงานซื่อๆบ่สลาดเลย
ใกล้สิเบิดใกล้สิเบิดซุกกอแล้วล่ะไปสู้ๆ
เอาก็เพิ่งเก็บสองกอน
สู้ๆก็
เอาถึงกอนนี้พอเนาะ
เอาก็ไปให้หมดโลดใดๆแล้วก็เก็บไปแล้วสิได้บ่ต้องอันนั้นพุ่นน่ะเออ
นี่ นี่นะ
นี่ๆๆอย่าลงน้ำ
โอ้ ย มา นี่ด้วยนี่อันนี้ก็เอา
เอ๊ะมื้อนั้นมีน้อง
แล่นถึง
หยังที่ไปเซาเหล้านำเราแหมเพื่อนที่ว่าพาไปเซาเหล้า
เศร้าบ่
คุณ
เออที่ถ่ายรูปกับตัวแหม
มีคนโทรมาหาอยู่เด้คุณ
มันทักมาบ่
น้องแชตมาหาเราอยู่เดะว่าขอบคุณเราอยู่ว่าพาไปน่ะ
เหรอ
ที่ว่าเพิ่นเซาได้2 ปีแล้วเดะเพิ่นบ่กินเลย
ที่คนที่ซื้อหยังนอที่
ที่ผอมๆแหม
ที่เพิ่นอันขับแท็กซี่แหมซื้อหยังก่อน
ที่เป็นแฟนคลับสาวน้อยบ่
บ่อีกคนหนึ่งแหม
นี่ขุดเอา
เอา
นอนสั่นอยู่ไปเอาเถอะ
เพิ่นมีคนโทรมาหาเฮาเรื่อยๆแต่ว่าเฮาก็
ไปเอาน้อยยาวๆพุ่นน่ะ
เกรงใจหลวงปู่แม่นบ่ล่ะ
ช่วงนี้หลวงปู่อั่นเพิ่นบ่รับไอ้นั่นเพิ่นบ่อยากให้คนเข้าวัดปานใด
เออนั่นแหละ
บ่แม่นบ่อยากให้คนเข้าวัดบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้รับกิจนิมนต์
ใช่
เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด
นั่นแหละเขาก็บอกเขาอยู่ ตายอะไรคน นี่เอาไปสูบ
อุ้ยมันตัดออกแล้วมันยาวแท้
นี่นี่นี่ อุ้ย สวยงาม
ดูเนาะเป็นตามาปลูกไผ่อีกเรียบบัดนี้ เฮ็ดแม่นบ่ เฮ็ดธุรกิจ
คุณ
ปลูกไผ่ขายบ่
กล้วยแล้ว
คือบ่ปลูกหน่อไม้หน่อไม้หวานไหม
มาปลูกหน่อไม้เยอะนี่มาปลูกหน่อไม้
อันนี้หน่อไม้หยังนี่
ไผ่กิมซุงไง
เหรอ
ที่ไปต้มจืดโอ้ยแน่พ่อใหญ่หักซั่น้
โอ ยพ่อใหญ่อันนี้แหม
แก่เลยล่ะ
เฮ็ดอัน
แก่มันแก่แก่
มันแก่
คือเฮ็ดอิหยังวะนี่
เผาคักเนาะ
เอาเดี๋ยวก่อน
เออ
ให้ตายก็ได้ยังเผากัน
เออ
เนี่ย
คุณ เวลาไปซื้อของที่ตลาดนินทาสามีด้วย เวลาไปซื้อของที่ตลาด
อืม
มือนี้คือกันมือเขา สั่นแบบ เขียวไปหมดเลยเขานั่งรอในรถใช่ไหมล่ะเราไปจ่ายตลาด
เออ
เมียว่าพื้นผัวได้ปะ
สองมือนะคุณเอ้ย
แต่ใครว่าเขาบ่ไปซอยนะ
เออ
เออ
มันเป็นอย่างนี้มาตลอด
เขาขับรถให้เนาะ
เออ
ก็เลยคิดว่าขับรถพวกวันนี้แหละ
อ๋อ
ก็ว้ายคุณเอ้ย
แก
ก็เขาแบ่งเบาภาระ
เอออะ
โอ้ย
ดีแล้ว
ก็เลยมีความรู้สึกว่า
เจ้าไปกินได้สิเนาะ
ไปหาคนอื่นดีไหมเนี่ย
นั่นน่ะ
อืม
คุณ
อืม
บอกคือว่าซอยคือเฮาคือต้องเฮ็ดเองผู้เดียวคุณจะไปไหน
นี่ไง
<laughs> สองงานนี่แม่ ต้องไปหาคนใหม่ไหมเนี่ยไม่เคยไม่ take care เราเลยอะ ไปตลาดกัน
โอ้เฒ่าปานนี้จักสิไปคิดพ้อหาผู้อื่นอยู่ดอกเนาะเฮือดหลาย
จากบ่เบิ่งสภาพเจ้าของ
เอ้า <laughs>
โว้ย
คิดผิดว่าเป็น 10 ปีแล้วไหม
เขาขี่บ่ขันแม่นรถ
โอ
ของขันแม่น้รถก็ไปไล่ขางแล้ว
<laughs> คุณก็คิดเบิ่ง
เอาละเด้อพี่น้องผัวเมีย้เว้ากันแล้ว
โอ ย มีสามี เราไปตลาดเราต้องหิ้วกับข้าวนะแม่สามเฉียวแม่คุณ
เออ
คนนั่งถ่ายอยู่ในรถเข้าน่ะตรงมือแบบเขียวไปเบิดเลยแหม
เอาเอา
ตะนั่งมาซี่ก็ยังหาเผือกหามันมาให้
อ๋อ
พระเวทเด้
ก็เลยว่า
พูดไปก่อน
เอ๊ะดวงเรามันยังไงนะเนี่ย
โอ
คน้ละ
เราต้องไปหา
เงินอะ
อะไรนะ
จะปากจะปาก
เออ
ให้เราจมไปเถอะแล้วเราจะได้สั่งต้นไม้ได้
เราต้องไปหาผู้ชายอีหยังก่อนฮะขี่ม้าขาวไหม
ฮะ
สิไปหาใส่ละอายุป่านนี้เลย
ที่มาข่าวพะนะ
เออขี่ม้าขาวไหม้
โอ ยที่พี่ป้องที่มาข่าว
เออ
เอาพี่น้องว่า
มีแต่ซุ่มสูบมาเด้อ
สิไปหาซ้ายเอาอีกอันนั้น
ยุคนี้มันมีแต่ขี้มาขาว
เออ
เอา
ตอนเป็นสาวที่หาได้ก็บ่เอาก็บ่เลือกได้เพิ่น
คักหลายดอกคักหลายดอก
เขาตัวเป็นผู้มาเลี้ยง
เอา มื้อนี้เปิดโอกาสให้ระบายเลย
ระบายแล้ว
สงสัยสิเป็นดวงเฮาวะ
เออเอาระบายโลดมื้อนี้
ไปคือกัน
พี่น้องสิได้ฮู้เออ
มีเมียสิมาติดซีรีส์เกาหลี
เจ้าชายขี่ม้าเขา สิมาเลือกเขาเขาบ่เอาแม้เพราะเขาปฏิเสธแหม
นั่น
ไปคือกันขันมือนึงเมียสิมาเบิ่งแต่เกาหลีค่อยกับ
เออ
บ่เอาคือกัน เบิ่งคักเบิ่งแหน่ไหมเบิ่งจนบ่บอกกับเฮาไหม
เอา เออพ่อพี่น้องฟังดูบัดเนี่ย
เอออีหลี
เอา
เป็นได
พี่น้องเบิ่งครับ
ย้อนโควิดแล้ว
เอา
โอ้ยบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
มันก็บ่มันก็เสมอกันเลยเด้ล่ะ
บ้านนี้บ่ไม่ใช่เกาหลีอย่างเดียวแล้วนะคุณ
ทำไม
จีนด้วย
ครบแล้ว
ดูเกือบดูทุกเรื่องแล้วเนี่ยวนครั้งที่สองแล้วเนี่ย
เป็นเบิ่งซ้ำแม่เบิ่งคักเบิ่งแหน่
เอา
เรื่องไหนดีๆวนมากลับอีก
เออมัน
หนักบ่บัดนี้
ก็พอแล้ว
พูดว่ามันบางธรรมดาได้พูดมือแต่ว่าเราก็เอาเวลาไปทำงานบ้าน
บ่เพื่อนเจ้าของบ่ไปบ่มาบ่เพื่อนบ่เจ้าของ
เอาเสื้ออยู่ดอกเพื่อน
นะ
ลงสด
เฮ็ดงานบ้านแล้วเขาก็สิว้าวของมึง
บ่เพื่อนเจ้าของได้หรอ
เนี่ยมันคืนน่ะก็เบิ่งประมาณตี 2ตี 3
เก็บทำไมเด้อบ่
เรื่องไหนม่วนๆก็ประมาณตี 5
เออ หมู่ไปบ้านกันยัง แล้วก็ลอยขึ้นบ้านไปทั้งบ้านจะเข้ากันเด้อซั่น
เออ
แต่กี้บ่มีเด้นิสัยแบบนี้น่ะ
บ่
บ่มี อยู่นำจนแล้วพุ่นล่ะ
เดี๋ยวคุณถ่ายแล้วเหรอ
จนหมู่กลับ
โอ้โหตาย
บ่ใครจั่งใดถ้าบ่ฮู้
บอคือนึกว่าเป็นถ่ายนะคุณนะ
เอาก็ได้ยินเบิดตัวเนาะ
อ๋อ ตายจะถ่ายเอาเข้าใกล้หลาย
พูดน่ะโอ้
เขาอยากอายเขาเจ้า
สิอายหยังโอ้พี่น้อง
เอามาถือเสียมมานี่มา
เศร้าๆพูดน่ะคือหน่อไม้คือเด้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาก็ให้ซื้อเสียมาคุณ
ได้เวลา
เอาอันไหนหนักกว่ากันเนาะ
เอาบอกพี่น้องกลับ
เออมาเออ
อ่ะขอบคุณนะพี่น้องด้วยครับมาเบิ่งผลงานครับ
คุณนี่เดี๋ยวเสียมของคุณนี่มันกี่กิโลไม่ยังไม่หมด
เข้าใจสรุปคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
คุณเสียมคุณมันขึ้นหนักแต่มันสิบ่20
สุด
ครับอาทิรักปิดคลิปเห็นไหม
กิโล จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องนะแฟนคลับ
ฮะ
เออมายืนใกล้ๆกันดูยืนห่างกันบ่ปานว่าโอ้
เพิ่ นบ่เห็น
ขอบคุณแฟนคลับ
ครับขอบคุณ
เออเอา
ขอบคุณ
ฮะ
ให้บอกขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไป
บอกว่ายังไงล่ะ ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้อง
เบิ่งกล้องเนี่ย ว้าย
ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับจ้าค่ะ
เอา
ไม่ช่วยกัน
ตายแล้ว
ให้ติดตามคลิปต่อไปเหรอ
เว้าแน่นี่คือพ่อแม่บ่กินเนาะเขาแม่นไหมเอาเป็นสิละ
บ่
ฮะ
เว้าแล้วบ่เบิ่งกล้องฟ้าแก
ผู้เฒ่า
เอาเข้ากับจากอายเนาะเข้ากับตื่นเต้นเนาะ
เออ
เราช่วยกันทำมาหากิน
อ่ะครับ
เมื่อ2 วันก่อนมีรายการ
เออเอาพอแล้วพอจบ
อะไรนะ
บ่ได้จบแล้วมัน
อะไรนะ เก้งชะนีอะไรนั่นน่ะ
เออ
รายการนั้นน่ะของคุณแอนทองผสมอ่ะติดต่อมา
เอ อ๋อ
จะให้คุณปอยฝ้ายกับภรรยาคุณปอยฝ้ายไปออกก็เลยบอกว่าโอ๊ย
เป็นจากอายกล้องมันเลยบ่ไป
ก็เลยบอกว่าไม่ออกสื่อค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะไม่ออกสื่อ
อะไรเลยต้นมือกล้องขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณครับคุณแจนบ่แล้วหรอก ทายให้แนวว่าซั่นเอาคนบ่แล้วครับเพิ่นอยากให้ทายให้พี่น้องเบิ่งเอา ขนาดสรุปแล้วเด้นี่
ตกน้ำ คุณไปเอา
นาน
ที่รักไปเอาไป มันตกน้ำเนี่ยนะคะใส่เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ แจนเอาให้ก็ได้นะ
เอาเอง
เพื่อน
ไม่ยอม น้ำเดี๋ยวจะเอาอีก ไปชาร์จน้ำแน่
ไปสับน้ำแน่กันนะ
โอ้ยวิวงาม สุดยอดเลย
พูดไปทายเพิ่นสับหน่อไม้
สุดมาสับหน่อไม้แม่สู
มันสิตกบ่ล่ะ
โอ้ยสุดสับหน่อไม้
คือดอกคือดอกคือ
นะเดี๋ยว
คือดอก
ปางงางลงหันเด้อก็บ่เอาเด้อ
นี่เหรอ
สุดสับหน่อไม้
งานนี้เนาะ
เออ โอ้ยคืออะไรเนาะ
อุ้ยพอได้ โอ้เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่หักหนีแล้วนี่
คือมาสับเทิงๆนี่เออ
เออสั่นละ
นั่นละ
นาน
เก่งก็สั่น
ไป คือไป
เดี๋ยวขึ้นมาได้ได้ป่ะนี่
จะได้โพดนะ สุดน่ะมันบ่เข้ากันเลยเลยนี่
เอาคนต่ำหน้ามั้งค่ะ
นั่นน่ะ ตุปุนะเอา
อันนี้เอาไหม
สับลงดินนังหน่อย
อุ้ย
แหงบ่ถึก
โอ้เดี๋ยวกัน ห่วยมันคือซ้ำยากแค่หวะ
งานละสวยงาม
โอ้
ดังกวด
ปวด
อันนี้เอาปะ
เอา สับ
ขุดเอาบ่อันนี้ขุดเหรอ
ขุดนั่นละนอหวานมัน ตัดแล้ว สวย นะ เอาละมานี่ไป ซื้อช่วยกันมานี่
ได้แกงย้อนมือว่า
หาม
นักแล้วนักแล้ว
แกงย้อนด้วยมาถึงน้ำ
พูดมาเหลืออีกตั้งหลายเขาสิใส่ได้บ่เขาสิใส่เบิดเหรอ
โอ้ยกะทิคนละสองห่อสองห่อละ อันนี้ตัดออกนี้นะเพื่อนนี่อันนี้คุณนาย
อันนี้
ตัดเนี่ย
เอาแค่นี้ละเออนั่นแหละมัน
อันนี้บ่ โอ้ย
นั่นแหละเออละ
เอาไปพร้อมไป
ไหนล่ะ
แล้วครับพ่อน้อยพี่มาตั้ง
มันใส่
คุณไปทั้งคุณ
พี่
นี่เด้เห็นมันนี่นอนอยู่
โอ้
เอามางามเลยนั่นน่ะ
อู้เป็นแต่เอายากใช่ไหม
พี่น้องครับบักเอฟเลยน่ะ
เอาตะแคงเสียมเขา
มันต้องเอาไหน
นั่นละซื้อซ่องนี่เลย
นี่เหรอ
เออ
แม่นบ่ล่ะอันนั้นพ่อปวกคุณ
แม่
ขุดเลขไหม
นี่
โอ้
เอาทูบมาขอ
สับถือนี่มาขุดเลย อ่ะ นั่นละ
แม่นบ่ล่ะ
เนี่ย
ที่
โอ้ย
พี่วะเนาะ เร็ว
คุณต้อง
มีช่องเดียวนั่นละช่องอื่นมามีแล้ว
เออสละสละสละ
อีก
เออ
แก้ว
เก่ง
สวยงาม
นะ
อ่อนงามพี่น้องเอ้
ไม่เสียม
ย
อ่อนๆแต่ว่าหนูห้อยหนูแท้ดีแท้
มันดีเสียม
ห้อยหนูกัดยอดมัน
อืม
เสียมมันดีเนาะเพราะว่ามันหนักนะ
อุ้ยหน่อไม้ไป
เต็มกระคุแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
ได้มกหนึ่ง
มก
มกหนึ่งใหญ่หนึ่งแกงหนึ่ง
ซุปแซ่บแซ่บเพื่อน
ซุป
มันหวาน
ซุปบ่
ซุปโอ้
ใส่ผักใส่แงะสุดยอด
ไปมากินซุปมื้อเช้านี่ก็แกงเด้
โอ้
ผัก
พี่
แม่เออมื้อวานบ่แม่นมื้อเช้าพอพี่
บ้านละตีเหี่ยวไปนั่น
บ่เหลือหน่อยนึงเหลือซุปหน่อยเนาะ
ยักษ์นั่นน่ะเนาะ
เฮ้ย
อ้วนๆอ่ะอยู่มุมน้ำ
ยายเฮ็ดเฮียน้ำด้วยน่ะน้ำเหม็นเด้
เอาบ่ล่ะ
น้ำเหม็นเด้นั่น
เอาอุ้ย
เอาบ่
ลงมาได้
มันลงบ่ได้ดอก
ไปอนุญาตไลน์แล้วล่ะโอเคครับ
ย่าน